สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูโจ้อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาชีววิทยาม.6 ค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะเรียนกันเรื่อง การเจริญเติบโตของไก่ค่ะ การเจริญเติบโตของไก่นะคะ ไก่เป็นสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายใน ซึ่งเซลล์ไข่ของไก่จะเป็นเซลล์ที่มีขนาดใหญ่ เนื่องจากมีปริมาณไข่แดงมาก และบริเวณที่เกิดการปฏิสนธิของไก่นะคะ จะเป็นเพียงบริเวณเล็กๆที่อยู่ใกล้กับผิวเซลล์เท่านั้น ซึ่งเป็นส่วนของนิวเคลียสและไซโทพลาซึม เซลล์ไข่ของไก่ได้แก่ส่วนที่เป็นของไข่แดงเท่านั้นหรือโยก ส่วนที่เป็นไข่ขาวหรืออัลบูมิน และเปลือกไข่หรือ eggshell จะเป็นส่วนประกอบที่อยู่ภายนอกนะคะ ซึ่งจะเกิดหลังจากการปฏิสนธิ และเปลือกไข่ทำหน้าที่ในการป้องกันอันตราย และแก้ปัญหาการสูญเสียน้ำของเซลล์ไข่ค่ะ การเจริญเติบโตในระยะ embryo ของไก่จะคล้ายๆกับการเจริญเติบโตในระยะ embryo ของกบนะคะ ซึ่งมีอยู่ 4 ระยะด้วยกัน 1. Cleavage cleavage แบบ meroblastic เนื่องจากว่าไก่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีปริมาณไข่แดงมาก ดังนั้นการ cleavage จึงเกิดเฉพาะบริเวณด้านบนของไข่ ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ของนิวเคลียสและไซโทพลาซึมนะคะ เรียกบริเวณนี้ว่า germinal disc 2. Blastulation เป็นระยะที่เซลล์มีการจัดเรียงตัวใหม่ ซึ่งลักษณะของ blastula ที่เห็นจะเป็นแผ่นเรียงตัวแยกเป็น2ชั้น ชั้นนอก epiblast ชั้นใน hypoblast 3. Gastrulation เป็นระยะที่มีการสร้างเนื้อเยื่อ 3 ชั้น 4. Organogenesis คือระยะที่เนื้อเยื่อทั้ง 3 ชั้นนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปเป็นอวัยวะค่ะ การเจริญเติบโตของไก่ ภายใน embryo ของไก่ประกอบไปด้วย ไข่แดงหรือโยก เป็นอาหารของ embryo ไข่ขาวหรืออัลบูมินทำหน้าที่ในการปกป้องไข่แดงและเป็นอาหารของ embryo เอ็มบริโอจะมีถุงที่ห่อหุ้มอยู่ 2 ชั้นด้วยกัน ได้แก่ ถุงน้ำคร่ำ แอมเนียน เป็นถุงชั้นในค่ะที่มีของเหลวบรรจุอยู่ ทำหน้าที่ในการป้องกันการกระทบกระเทือน และป้องกันไม่ให้ embryo แห้งนะคะ ถุงชั้นนอก คอเรียน คือถุงที่อยู่ใกล้เปลือกไข่ ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส และนอกจากนี้นะคะ embryo ยังมีการสร้างถุงแอลแลนทอยนะคะ เป็นถุงที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สกับภายนอก และเก็บของเสียประเภทกรดยูริกสะสมไว้จนกระทั่งฟักออกมาจากไข่ค่ะ ภาพนี้คือการเจริญเติบโตของ embryo ของไก่ขณะที่อยู่ในไข่นะคะ ซึ่ง embryo จะมีการเปลี่ยนแปลงตามช่วงวันต่างๆ เมื่อ embryo เจริญเติบโตเต็มที่ก็จะฟักออกมาจากไข่ค่ะ หลังจากที่เอ็มบริโอเจริญเติบโตเต็มที่และฟักออกมาจากไข่นะคะ จะเจริญไปเป็นตัวเต็มวัย โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบเมทามอร์โฟซิสนะคะ ค่ะสำหรับคลิปการเจริญเติบโตของไก่ นักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ